และนี่คือ 3 เหตุผลหลักนะครับที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั้นเนี่ยไม่สามารถมียอดได้100 ล้านต่อปี ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รายเล็กหรือรายใหญ่ก็ตามนะครับผมปัญหาประการแรกนั่นก็คือ คนเหล่านั้นไม่มีความชัดเจนเรื่องกลุ่มเป้าหมายครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ครับหาของมาขายออนไลน์ได้ หรือผลิตสินค้ามาขายออนไลน์ได้นั้นเนี่ยไม่เคยโฟกัสเรื่องกลุ่มเป้าหมายในการขายของเลยครับคิดว่าของตัวเองนั้นเนี่ยดีและเหมาะสำหรับทุกคนการคิดแบบนี้นะครับจะทำให้ไม่มีใครที่สามารถเป็นลูกค้าคุณได้เลยครับเพราะคุณไม่ได้โฟกัสเฉพาะกลุ่มอย่างชัดเจน คุณอย่าลืมนะครับว่าของคุณนั้นเนี่ยไม่ได้ดีสำหรับทุกคนแน่นอนครับมันจะมีเฉพาะแค่บางกลุ่มเท่านั้นครับที่จะตัดสินใจซื้อของกับคุณพอคุณไม่โฟกัสกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคุณจะใช้งบประมาณทางการตลาดคุณแบบหว่านแหคุณจะยิง ad ไปทั่วแล้วสุดท้ายคุณจะไม่ได้ใครเลยมาเป็นลูกค้าหรือถ้าได้ก็จะน้อยมากแล้วก็จะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนทางการตลาดของคุณแน่นอนและสำคัญที่สุดก็คือคุณจะไม่สามารถโตยอดได้ถึง100 ล้านนั่นเองครับและข้อที่2นะครับคือระบบการบริหารจัดการนั้นเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการขยายตัวคือใช้ตัวเองเป็นระบบครับผมตอนขายใหม่ๆคุณทำคนเดียวคุณยังทำไหวอันนั้นไม่มีใครว่าครับแต่เมื่อคุณเริ่มมีออเดอร์มากขึ้นมีรายได้มากขึ้นนะครับหลายคนไม่ยอมเอารายได้หรือเอากำไรที่ได้นั้นเนี่ยไปขยายทีมงานไม่ยอมเอารายได้เนี่ยไปสร้างระบบกับเอารายได้ไปใช้ผิดที่ผิดทางแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวฉันจะขายดีตลอดไปอันนี้คือจุดอันตรายที่สุดเลยนะครับคุณจะขายดีแค่เพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นครับถ้าคุณไม่สร้างระบบรองรับนะครับทุกๆอย่างมันจะมาตันที่ตัวคุณครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ที่เริ่มจะขายดีเตือนเอาไว้เลยนะครับว่าจงเอากำไรที่ได้มานั้นเนี่ยไปสร้างระบบหลังบ้านรองรับครับอย่าให้คุณต้องเป็นคนที่นั่งทำคอนเทนต์เองอัดคลิปเองตัดต่อเองสั่งงานลูกน้องเองแพ็คของตอบแชทถ้าคุณยังทำแบบนี้อยู่นะครับยอดคุณจะมีเพดานจำกัดครับเพราะทุกๆอย่างรอการตัดสินใจจากคุณและเมื่อคุณทำมันไม่ไหวเมื่อไหร่ประสิทธิภาพการทำงานคุณจะลดลงครับและยอดขายคุณจะค่อยๆตกลงถ้าคุณไม่มีระบบรองรับรับรองว่าคุณจะเลยจุดสูงสุดแล้วคุณจะค่อยๆตกลงแน่นอนครับและเหตุผลประการที่3นะครับนั่นก็คือการตลาดที่ขาดความแตกต่างและชัดเจนพูดง่ายๆคือไม่มีการ branding สินค้าคุณนั่นเองครับคุณอย่าลืมนะครับว่าทุกธุรกิจมีคู่แข่งอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนแรกที่จับพลัดจับผลูขึ้นมาขายได้แล้วคุณขายดีอีกไม่นานจะมีคนก๊อปปี้คุณจะมีคนหาของแบบเดียวกับคุณมาขายครับคุณจะขายดีได้แค่พักเดียวแล้วหลังจากนั้นคุณจะถูกคู่แข่งเข้ามาตัดราคาครับกำไรที่คุณเคยมีมากๆก็จะลดลงลดลงและสุดท้ายคุณก็จะเข้าไปสู่สงครามราคาซึ่งคุณจะไม่มีวันชนะเลยครับคุณจำคำโค้ชบีเอาไว้เลยนะครับว่าคุณไม่มีทางขายได้ถูกที่สุดบนโลกใบนี้แน่นอนครับวิธีแก้ก็คือคุณต้องสร้าง branding ขึ้นมาครับสร้างความแตกต่างและสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์สินค้าคุณร้านค้าคุณหรือแม้กระทั่งแบรนด์ตัวตนคุณเองครับจุดนี้เองครับที่จะทำให้คุณมีความแตกต่างไม่มีใครสามารถแข่งขันกับคุณได้ครับและคุณจะสามารถอยู่รอดยืนในระยะยาวได้ยอดขาย100 ล้านต่อปีก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ3ปัญหาใหญ่เลยนะครับที่โค้ชบีเจอคนที่เข้ามาปรึกษาโค้ชบีแล้ว 95% มี 1 ใน 3 ปัญหานี้ทั้งนั้นเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือความรู้ที่โค้ชบีสกัดออกมาครับ แล้วโค้ชบีก็สร้างเป็นคอร์สขึ้นมาสอนวิธีการสร้างยอดขาย สร้างตัวตนบนโลก Online ปั้นธุรกิจให้คุณได้100 ล้านต่อปีครับ ซึ่งเป็นคอร์สใหม่โค้ชบีนะครับผม เป็นคอร์สสอนสดเจอตัว 2 วันจบนะครับ จะจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 18 และ 19 มกราคม 2568 นี้ครับ เป็นคอร์สที่โค้ชบีจะสอนให้คุณนะครับสร้างความแตกต่างในผลิตภัณฑ์ของคุณ สร้างตัวตนบนโลก Online และสร้าง branding สินค้าหรือร้านค้าของคุณครับให้มีความยั่งยืนต่อไปในระยะยาว สอนให้คุณนะครับใช้ AI เข้ามาช่วยบริหารจัดการในการคิดคอนเทนต์ในการสร้างคอนเซปต์ธุรกิจมีอยู่ไม่กี่คนในประเทศไทยนะครับที่เอา AI มาสอนคุณในเรื่องนี้ตรงๆ ความรู้ทั้งหมดที่โค้ชบีเอามาสอนคุณเกิดจากประสบการณ์การทำธุรกิจของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาคาดหวังคำศัพท์สวยหรูภาษาอังกฤษโค้ชบีไม่มีให้คุณครับสิ่งที่โค้ชบีมีให้คุณได้คือทำธุรกิจแบบถูกทิศถูกทางและที่สำคัญคือคุณต้องสร้างยอดขายได้จริงในระยะยาวแบบที่มีระบบบริหารจัดการรองรับอีก section หนึ่งนะครับซึ่งเป็น section ที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือสอนให้คุณสร้างระบบครับไม่ให้คุณเป็นคอขวดของตัวธุรกิจของคุณเองครับโค้ชบีนะครับเป็นคนหนึ่งที่เคยสร้างตัวตนบนโลก Online มาเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับขายดีขึ้นมาภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน แล้วมาตกม้าตายตรงที่ว่าไม่เคยสร้างระบบรองรับครับทำงานคนเดียวอยู่ตลอดเวลาครับปัญหาก็คือคุณจะเหนื่อยจนคุณไม่มีเวลาพักผ่อน คุณจะขาดไม่ได้ คุณจะลาไม่ได้ ลูกน้องทุกคนมารอการตัดสินใจจากคุณทุกอย่างเลยครับผมแล้วคุณจะไม่มีความสุขเลยครับโค้ชบีเคยตกนรกแบบนี้มาแล้วครับใช้เวลาถึง 2 ปีเลยนะครับกว่าจะเซตระบบทุกอย่างลงตัว วันนี้โค้ชบีแกะประสบการณ์ตรงนั้น โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาแบบโค้ชบีครับเริ่มตั้งแต่คุณตั้งไข่สร้างแบรนด์คุณสร้างระบบควบคู่ไปกันตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะตอนที่คุณโตแล้วคุณมียอดขายดีแล้ว แล้วคุณมาเสียเวลาสร้างระบบอันนี้โคตรยากยากกว่าครับคุณต้องมาลื้อใหม่ทั้งหมดครับผมและคนในองค์กรคุณจะ anti ด้วยครับเพราะเขาเคยทำแบบไม่เป็นระบบมาก่อนมันสบายกว่ามันจุกจิกน้อยกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโค้ชบีจะสอนให้คุณมียอดขายได้100 ล้านต่อปีนะครับผมถ้าคุณสนใจคอร์สนี้นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยย้ำอีกทีนะครับว่ารอบต่อไปนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 18 และ 19 เดือนมกราคมนี้นะครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย 24 และที่สำคัญนะครับโค้ชบีรับกรุ๊ปเล็กนะครับรับจำกัดจำนวนแบรนด์เท่านั้นนะครับไม่ได้รับเปิดเป็นการทั่วไป ถ้าคุณสนใจจริงๆนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 290,000 คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์